ค่อยเสียบไปเสียบไปบ่ไอ้จั่วน่ะ
มันบ่ฟังหยังเลยกับมัน
อาสามานวดให้พ่อ
มีอย่างเดียวเลย
อาสบงว่าน่ะเสียบไปเสียบมา
กลัวพ่อเหนื่อย พ่อไม่มีแรงตี
เข้าห้องน้ำ
สบงค่อยตะแกค่อยเด้อสบงค่อยกินแล้ว
สิงโต
สาว
สนโต๊ะ และก็สนเวียซาง
ส่วนเราลงคนแพ้ยืนเลยตั้ง
สน เสี่ยงเมียง
เขายืนละเขายืนเขายืนเราเก็บ
ยืนเลยตั้ง
ก็มา
ตังค์อันนี้เขาเอินเราอ้วน
อาสานวดให้พ่อ
เขาเอินเก็บตังค์อันนี้เขาเราเคยกันอ้วนกันเราไปเนาะ
เฮ้ยคือสเกเลตันพันปีจ้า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 
มันไป มันไปไอ้จั่ว
อ้าว
เขาเขาลูกช้อนนะ
จ้า สเกเลตันจ้า
เรียกช้อน
เจ้าเจ้าเฮ็ดเว็บค่อยบ่ได้เสื้อเบิ่งเฮ็ดตรงนี้
ค่อย ค่อยจะอ้วนเนี่ยสิตอนนั้นมันเลย
เดี๋ยวเจ้าเบิ่ง
อาสามานวดให้พ่อ
เดี๋ยว
อ้วนสิ
เฮ็ดได้คือค่อยบ่
และก็มีข้อแลกเปลี่ยนเล็กๆน้อยๆ
ไปไม่แซ่
เอาไปมั่ว
ดูคลิปนี้ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
พ่อเล่นเลย
กดซับสไครต์
นี่
กลัวว่าพ่อจะเหนื่อย ก็เลยอาสามานวดให้พ่อ ขอบคุณ
เจ้าเบียร์เจ้าเฮ็ดบ่หินเฮ็ดมัน
อืมอาจจะเรียกเนี่ย
เวียงเฮ็ดเวิงตาม
ดงแน่คือลิงดงดง
ลิงสักจุดว่าไอ้ตาเรื่องหนึ่ง
แต่เลือกข้าง
ดึงน้ำอ้วนดึงน้ำ
แต่เลย
เจ้าเฮ็ดเอาค่อยนี่เจ้า
ดึงเลยจังเอาปัด
คือลิงดงดง
อ่าดึงไปสองสอง
เฮ็ดมันซื่อซื่อเฮ็ดเออ
แต่เล่นเนี่ย
อย่างนี้มา
ถ้า
ยัง
เอาเกากระสังนั่นเลย
หืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เสือเกากระสังยอดเสือถึงจะติดเลย
เป็นอืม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 
หันไปทางหุ้น
โอ้ต้นอันตราย
เบียร์นั่งเฮ็ดเลย
ค่อยจะค่อยจะหมุน
เลยเจีย
ค่อยจะเจ๊
กินแล้วจ้ะ
กดเจียอืดตัวตัวไปลิ้น
โอ้ขยันขันแข็งกันจังเนาะมีข้อแลกเปลี่ยนอะไรเนาะ
เดี๋ยวเตี้ย
ข้อแรกเป็นมืออื่นนี่กับบริหึกตีอีก
บุตีบัตรคุณกลับมาได้ชีบอกปังเลยเลือ
เออไปบอกคุณแล้วเอา
มีเขาคุยอยู่
เอาคุณของครัวเซน
มีเขาคุณนะ
โอ้ยบทที่
ตอนนั้นนะ
เลือ
ก็เสื้อคุณมาคุณบริบีพอคุณไปตีพอเขาตีเขานี่ติ้งตังตังติ้ง
อืมเพราะว่าเลือดจะ
บอกเขาน่ะ
ซ้อม
เลือดจะโครงกระดูกนะฮะนะ
จ้า
เอาเล็กจอติดไป
จ้า เสื้อเขาคุณ
เล็กจอติดแพงหมด
จ่อเสื้อคุณมานี่เขาแอบกองกายหลายแผ่นเนาะมันเป็นเหล็กเลยเตะฝาเต้งตังตัง
ก็ต่อมึง
เต็งตั้งนี่ฟอนมาเดียว
ปังไปเลย
จุยังจุยังไงคาดว่าน่าจะได้แต่กระดูกเลยถ้าเราออกกำลัง
บอก ค่อย
ขาไม่ได้มาใช่หักเลย
กาย
บอกอยู่อย่างนั้นถ้าเราออกถ้าเราออกกำลังกายนะกายมันเครียดแห้งเลยแล้วนะ
อืม
อืม
กลายเป็นเขียดแห้งเด้อ
มันเจ็บปนั้น
โอ้โห
เออลูกดูลูกดู
ลูกลงมาแฮ
อืมหลุดลงมาพอดีเดี๋ยวตัวนี้ก็หลุดลงมาซ้ำ
ได้
เนี่ยบางอย่างชื่อเรามา
เวียง เจ้าเจ้าก็หลุดลงมาซ้ำ
ไม่ก็จะยัง
ค่อย
อืมน้อยก็จะเวียงน้อยนึงเจ้ากลายเป็นแค่แห้งเลย
เจ้าแห่ซ้ำจุดโต
เออ
บ่
ค่อยซ้ำจุโต๊ะ
บ่ ค่อยค่อยซ้ำจะเวียงจะเวียงซ้ำเกี่ยวตัน <laughs> แต่
บ่
จะเวียงกลาย
บ่
กระดูก
เป็นแค่แห้งเลยจะเวียงนะ
เวน เวนค่อยซ้ำแมงมี่ ค่อยบินมี่เลย
อืมอย่างนี้
ค่อยซ้ำแมงซ้ำแมงวัน
แมงวัน
อย่างนี้นะ
แมงวันน่ะ
อืมเจ้าจะให้คือเลยนะ
อืม
เอาละเอาละ
อืมของขึ้นเด้อของขึ้นเด้อ
ที่ชอบจะเวียงที่ชอบจะเวียงบ้านบ้านเราไปรูดอาหารเถอะ
ไม่มี
เอาแห้งบีบแห้งเอา
ดึงตัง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 
อ่ะ เขาจับเป็นโคกอะ
เอาเดินมาบีบ
ดึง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 
ฮัลโหล
เออเขาก็แข่งเขาคุณละดิ
ฮัลโหล
เจ้า
ไปแล้วก็รถได้มาสนตุ้ง
เจ้าอย่าเป็น
โทรหาเขาก่อน
โครงกระดูกยกตัวตึงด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 ึง
เจอเจอโต๊ะเจอโต๊ะโห
เย้
เดี๋ยวโครงกระดูกสุดๆเดี๋ยว
โหเจอโต๊ะตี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  ฮัลโหล
แปลงนางเป็นป้าเดียวได้เนี่ย
เจอโต๊ะโทรศัพท์รุ่นเราโทรศัพท์โนเกียตีตีตี
บ่มีแหง
ตีตี ฮัลโหล
โหล
ฮับซอยดี
ฮัลโหล
อยู่ไสเนี่ย
อยู่บ้าน
เฮ็ดหยังอยู่
นั่งกำลังนั่งนวดตีน
นั่ง นั่งนวดตีน
อาการเริ่มคาดแล้ว
จีเบียจะลองเห็นซีนี่จีเบีย
เจโต๊ะเจโต๊ะ เจโต๊ะรถ
จริง
รถรถอันนั้นน่ะรถรถอันนั้นมันขับนี่นะมันมันมันมีอันนั้นนะ ของอะไรคาดมันคาดเทิงคาดลุ่มน่ะอืมลัมโบกินี่น่ะ
ฮะ บอกแม่เลยทีนี้บ่มี
อืมรถอย่างวะ
คัน
ซุปเปอร์คาร์นึ
มันก็แล้วแต่คันที่เต้ง
บ่ บ่ไอ้ของอะไรมันคาดแล้วมันมีแต่เหงามาตื่นตื่นตื่น
คันที่ใส่
อ๋อ
ไก่
เฮอันเอฟวัน
เออบัดตื่น
มันแข่งไวๆนะ
เวน เวนเอวัน
ตื่น
อ๋อ
เอวันโฮฮี
มันทางทางน้ามันติดหน่อยๆนะทางทางน้ามันติดยังนะ
ซุปเปอร์ค่าก็มี
สุปเกิบ
เอออือ
มันคันตะแคงเนาะอือมันคง
อื นตื่น
บ่
อืม
ตื่น
บ่
โต๊ะโต๊ะ
นี่
เปลี่ยนข้างน้ำในติอ้วน
ไอ้ไอ้ยะ
เบิ่งขาหักขาของคุณก็
ใส่แต่มาหัวรถมาตรงหัวรถเนาะแอปกำลังกายอะไรดิ
บินไหนเนี่ย
โอเค มันดังดีฮะ
รถเจ๊
นี่เอากำลังดิ
อืมก็บีบแห้งๆนะ
โบราณเลยอย่างนี้นะ
ร้อนจริงเลย
เนอะครับ
อ่า เดี๋ยว
เต้วแล้วเต้ว
อ่า
อ่า อ่า
โบราณ
มา มา
คือบ่ดัน
เอ้า
น่า
เป็น
อุตส่าห์บีบมาบักหลายๆบอล
มือเขาจับเจ้าหักอีกก่อน มา มา อ่ะโบราณ
เจอไหมครับตีนเขาดิ
จ้า จ้าดึงนิ้วได้ก็ได้หนึ่งสอง โบราณ
บ่ดึงดึงดึง
จ้าจ้าจ้า
ตัวดีๆเด้อ
ตีแล้วนะคุณ เออลั่นแล้วฮะ
เบี้ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกฮะกินเจ้าคือมีหกนิ้ว
เอาเอาเอา
อันนี้ให้ร้านสองนิ้วแล้วก็ฟังนี้นะนิ้วก้อยกับนิ้วนางเนี่ย
กินหัก
นั่นสองนิ้วนี่นะ
นิ้วก้อยกับนิ้วนางนั่นเหรอ
พื้นตีนอ้วนพื้นตีน
ร้านเร็วครับ เขาน่าจะมึงไหมนะ
เขาลั่นหมดแล้ว น่ะ
เออซ้อมมวยฮะอันน้อยยิบยับยิบยับ ซ้ายขวาซ้ายเลย
ไปของมันก็
ยกแข้งของคุณขึ้น
เขากระโดดขึ้นมา
อ้าวแบกฮะอ่ะแบกลงสอง
เอาแบ็ค เออ
ไปสองมาจีนนะ
หน่อยไม่เจีย
มาจีนนะไปนี่บอกไปนะ
ไป
ไม่สู้มาจีนมาจีนนะ
เขานุ่มอมยิ้ม
เยอะ อ้าวเขาถูกว่าเบอร์เบอร์อีแบบ
บ่แม่นคนละคนกัน
เฮ้ยเฮ้ยแค่ของคุณนะน่วงผมเนี่ย
สุกละ
แข้งยางของคุณกลายเป็นแข้งยางเลย
มือจะเป็นสีค่อยบ่อยู่มือค่อยเป็นสีเลย
เพราะแข้งของคุณ
อันนี้มันห้องอย่างนี้